ทีนี้เราก็เดินทางมาถึง ในช่วงของ เสาต้นสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ผูกกันมาทั้งวันแล้วนะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกคนนะครับ พบกับเรือสำเภาโชคลาภ วันนี้เป็นคิวของเรือจักรพรรดิมหาสมบัติของคุณไหมเงินนะครับ ขนาด หกสิบแปด เซนนะ ก็หลังจากคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นการ ขึ้นเชือกนะ ขึ้นเชือก ของเสาต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง ต้นที่สามนะครับ ทีนี้ก็เป็นต้นสุดท้ายของเรือลำนี้แล้วนะครับ เป็นเรือจักรพรรดิมหาสมบัติ ลำนี้จะมีทั้งหมด เก้า เสานะครับ การทำงานก็ล่วงเลยมา เดือนกว่าๆแล้วนะครับสำหรับเรือลำนี้นะ ก็เก็บรายละเอียดก็เกือบจะเสร็จหมดสมบูรณ์แล้วนะครับ คือขั้นตอนนี้ก็จะมีความสำคัญนะ พอสมควรนะครับ เป็นการดึงเสา นะครับ เพื่อที่จะใส่ใบใส่ใบเรือนะ แต่วันนี้ผมจะทำการติดใบเรือนะครับ แต่วันนี้ขอให้ติด เสาดึงเชือกให้เสร็จก่อนนะครับ ก็ขอทบทวนในเรื่องของการผูกเม็ดรอกดึงโคนเสานะครับ ก็คือเราจะผูกเงื่อนตายนะ พอผูกเงื่อนตายเสร็จ ใส่ที่เม็ดรอกนะครับ เราก็จะ นำ เม็ดรอกนะครับ ห่างจากเม็ดรอกตัวที่อยู่ตรงพื้นนะ ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ในส่วนของโซนทางด้านหลังเนี่ย เราก็ห่างประมาณหนึ่งนิ้วเหมือนกันนะครับ แต่จะจะห่างจาก จะสั้นกว่านะ จะสั้นกว่าเสาเสากลาง สองสามต้นนะครับ ลงมานิดนึงนะครับ เพื่อเพื่อความสวยงาม นะครับ แล้วพอทีนี้นะ เราก็จะทำการมัด นะ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับเสาต้นหนึ่ง สอง สามนะครับ คือมัดเงื่อนตาย พอมัดเสร็จปุ๊บเราก็ดึง เทียบนะ ลงมาให้ให้ได้ประมาณนิ้วนึงนะครับ หนึ่งนิ้วนะ อาจจะเป็นนิ้วนิ้วนางหรือนิ้วชี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าให้เขานั้นสั้นกว่า ในส่วนของเสาอย่างที่บอกไปนะครับ พอ เรามัดเสร็จเราก็แต้มแต้มกาวหน่อยหนึ่งนะครับ และพอแต้มกาวเสร็จนะ ทีนี้เราก็จะมาแทง ให้มันทะลุนะครับ ให้เชือกนั้นเขาเขาทะลุ เม็ดรอกนะครับ แทงจากทางด้านในนะครับ ฝั่งฝั่งทางด้านในนะ ออกมาข้างนอกนะครับ ในในเม็ดบนนะครับ ทีนี้พอไปถึงเม็ดข้างล่างเนี่ยนะ เราก็จะเสียบจากข้างนอกนะครับ เข้าไปทางด้านในนะครับ ทีนี้พอ เสียบเม็ดล่างเสร็จปุ๊บ เราก็มาเสียบเม็ดบนต่อ เสียบเม็ดบนต่อ เราก็จะเสียบจากทางด้านในนะครับ ทางด้านในของ ของตัวเรือนะครับ แล้วก็เสียบออกมานะครับ เสียบออกมา ทีนี้เม็ดข้างบนเนี่ยเขาจะได้สองรอบแล้วนะครับ แต่เม็ดข้างล่างเนี่ยจะได้หนึ่งรอบ เราก็นำกลับไปเสียบกับเม็ด ที่ติดกับ พื้นเรือนะครับ อีกอีกรอบหนึ่งนะครับ ติดก็คือเสียบเข้าไปจากทางด้านนอกนะครับ ให้เขาทะลุด้านในนะ ทีนี้พอขึ้นมาเสร็จนะ เราก็ทำการพันนะครับ ถ้า พันในรอบแรกนะครับก็คือ ถ้าเราจะไม่หยอดกาวเราก็ผูกได้เลยนะครับแต่ว่า เราหยอดกาวเราก็ไม่ต้องผูกนะครับเราก็พัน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 ไปนะครับ ของผมจะใช้ประมาณหกรอบนะครับเพื่อเพื่อความสวยงามและความสมดุลนะครับของของตัวเรือนะครับ แล้วก็ทำการหยอดหยอดกาวนะครับหกรอบนะครับ นะแล้วก็พันแล้วก็หยอดกาวนะก็เสร็จไปหนึ่งเม็ดนะครับเม็ดต่อไปเราก็จะทำการดึง ทำเหมือนกันนะครับแต่แต่เราจะโน้ม โน้มมาอีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับถ้าถ้าเกิดเราทำอยู่ในฝั่งของในตัวเรือนะครับก็ให้ปลายเสานะปลายเสาโน้มโน้มเข้ามาในส่วนของตัวเรือนะครับมานิดนึงนะครับประมาณสักประมาณหนึ่งเซนนะหรือ หรือประมาณอ่า ไม่ถึงนิ้วนะครับไม่ไม่ถึงนิ้วนิ้วกลางของเรานะครับหรือนิ้วโป้งของเรานะครับโน้มมันนิดเดียวถ้าเราโน้มมามากเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสาเขาจะหักนะครับในอนาคตเขาเสาเขาจะหักนะ ทีนี้ เราก็มาทำการ ผูก เม็ด ที่สามนะครับต่อไปก็คือ เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะ ก็เราก็ผูกเหมือนเดิมนะครับเสียบ เข้าเสียบเข้านะจาก เสียบจากข้างนอกเอ้ยเสียบจากข้างในออกมาข้างนอกนะเม็ดบนนะเม็ดล่าง เสียบจากข้างนอกเข้าไปข้างในนะครับยกขึ้นมา รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง เม็ดบนนะเราก็เสียบจากข้างในออกมาข้างนอก แล้วจากข้างนอกเข้าข้างในในเม็ดล่างแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ผูกหก หกรอบนะครับแล้วก็ทำการหยอดกาวนะครับก็ทำไปอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะ ก็สำหรับในขั้นตอนการผูกเม็ดรอกก็มีแค่นี้แหละครับนะไม่มีอะไรมาก ถ้ามีใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับเกี่ยวกับการผูกเม็ดรอกเนี่ย ก็สามารถ ทักเข้ามาถามนะครับหรือโทรเข้ามาถามได้นะครับ และสำหรับตัวผมนะตัวผมก็ไม่ได้เก่งนะครับผมก็พยายามที่จะเรียนรู้นะครับใครมีอะไรเสนอเนี่ยผมมาเนี่ยผมก็พยายามที่จะปรับนะครับหรือจะลองใช้ลองทำดูในสิ่งที่ทุกคนแนะนำมานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา อธิบายหรือว่าเข้ามาบอกว่าเออควรจะทำแบบไหนแบบไหนนะครับอย่าง คลิปที่ผ่านมานะก็เกี่ยวกับการติด กระดาษคุณพี่ก็บอกให้ผมใช้ roller นะตอนนี้ผมก็ไปได้ roller มาแล้วนะครับเดี๋ยว ลูกกลิ้งหรือ roller นะนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำการลองใน ครั้งต่อไปนะครับหรือจะเป็นฉากที่ใช้อะคริลิกนะขนาด ห้ามิลหรือหกมิลเนี่ยมาตัดนะครับตอนนี้ผมก็กำลังหาอะคริลิกอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะ นำมาลองใช้ใน ในคราวต่อๆไปนะครับว่าจะ ใช้แล้วจะเหมาะกับงาน จะเหมาะกับ ชิ้นส่วนของจะคือจะเข้ากันหรือจะแมทกันหรือเปล่านั้นก็ต้องรอดูทีนึงครับก็คือต้องลองดูนะครับ เพราะว่าในการสร้างเรือนะครับแบบนี้นะครับเป็นงานโมเดลนะงานช่างแบบนี้นะครับคือคือเครื่องมือนะจะจะไม่มีการตายตัวนะครับ ก็คือ ในบางส่วนนะผมก็มองไม่เห็นนะว่าควรจะต้องมีอุปกรณ์แบบไหนนะครับ หรือหรือบางทีนะคือ มีอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับแต่แต่ด้วยความรู้ของผมนั้นไม่รู้นะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้นั้นใช้ได้นะครับก็ก็นั่นแหละนะครับก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างผมก็ไม่ได้รู้นะครับก็แต่ว่าผมนั้นพยายามที่จะปรับ แล้วก็จะเปลี่ยนแล้วก็พัฒนานะตัวเองไป เพื่อที่จะให้งานนั้นออกมาดีนะครับในครั้งต่อๆไปนะครับและขอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่แนะนำมา ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับฟังรับชมมาจนถึงจุดๆนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจเรือสำเภา หรืออยากจะเรียนเรือสำเภานะ ก็สามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สาม สาม หก แปด หก แปด สาม สาม นะครับหรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี ที่รัดเดอร์นะครับ อาร์ เอ ดับเบิลยู ที ดี อาร์ นะครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ